ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขานะคะ มื้อนี้ไปร้านค้าขายของชำในหมู่บ้านมาค่ะ ก็เลยได้นี่มานี่ ฮู้จักบ่คะ ผู้ใดฮู้จักแน่ มันคืออะไร ใครรู้จักบ้าง ขนมกินเล่นขบเคี้ยว เด็กยุค 90 เท่านั้นถึงจะรู้นะคะ วัยรุ่น 90 เด้อค่ะนี่ ยุคดิฉันเป็นวัยรุ่น 90 นี่ นี่ เป็นเด็กยุค 90 นี่ มีนี่ค่ะ หลายสิบปีแล้วเด้ ชนิดนี้ แต่ว่าก็มีคนละแบบเนาะ มีแบบแคปซูล แบบในแผงแคปซูลแบบคือยาพารานี่ แล้วก็มีแบบนี้ นี่ เหมามาหมดเลย นี่ แบบซอง มันคือนมอัดเม็ดค่ะ มันคือนมอัดเม็ด นี่ นมผงอัดเม็ด นมปรุงแต่งรสชนิดเม็ดรสหวาน อันนี้อิหยังบุ ก็สิคือกัน แต่ว่ารสชาติแต่ละยี่ห้อก็สิบ่คือกัน ความเข้มข้นความหวานสิแตกต่างกันเนาะ อันนี้มีความเป็นนมสูง อันนี้จะมีความเป็นขนมมากกว่า เนี่ย แต่อันนี้กินนมผง นมผงที่มาส่งให้เด็กน้อยนี่ อันนี้เลิศ อันนี้แซ่บ ห่อละ 5 บาทเด้พี่น้อง นี่ 5 บาทนี่ อันนี้ก็ห่อละ 5 อันนี้ก็ห่อละ 5 อันนี้ห่อละ 5 บาท มีอยู่ 6 เม็ด อันนี้ 5 บาท 6 เม็ด 5 บาท อันนี้ 2 4 6 8 10 12 14 15 เม็ด อันนี้ 5 บาท 15 เม็ด ถือว่าอันนี้ได้หลาย อันนี้มีอยู่ 6 เม็ด อันนี้ 15 เม็ด ผู้ใดเคยกินแน่ สาวจงอางมักค่ะ เอามาติดกระเป๋าไว้ เวลาเบาหวานคงเบาหวานขึ้น ไปโคกไปป่าเอานี่ไปนำ แต่ว่าหวานแฮง หวาน บ่มีเวียกกินนมผงเล่น ไปแล้วพี่น้อง มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์มา นมผงอัดเม็ด ขอบคุณค่ะ